บ้านนนเมืองเป็นกู่เก่าเป็นเนินเมืองเก่า เราก็จะไปเจอกู่สันทรัตน์ซึ่งสถานะเขาเป็นอโลคยาสาร อโลอโลคยาความไม่มีโรคความเป็นโรคความเป็นโรคโรคภัย สารก็คือที่อยู่แต่เปรียบเทียบปัจจุบันก็คือโรงพยาบาล ในมหาสารคามมีสองแห่งมีที่นี่กับที่บ้านเป่า อันนี้ที่ ที่ ตัวของเนินเขามีวัดมามาตั้ง บริเวณที่ตรงนี้ทั้งหมดก็จะเป็นส่วนที่เขา กันไว้เป็นเรื่องของโบราณคดีเป็นเรื่องของกรมศิลปากรขุดเอาไว้กันเอาไว้นะแถวนี้ก็จะเป็นที่ที่ ไม่เป็นโฉนด จะไปซื้อขายกันได้แต่ว่าจะ ไปเป็นเชิงทำธุรกิจอะไรไม่ได้ นะครับนี่ก็เป็นบ้าน ส่วนหนึ่งที่ยัง เป็นจุดของโบราณ อยู่ในตัวใจกลางของเมืองจำปาสีเลยนะจุดนี้ อันนี้ตัวที่เราเข้ามาจุดนี้เป็นหัวใจของเมืองเลยคือเมืองนครจำปาสี จาก ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นอโลคยาสารเป็นกูสันตรัตเลย ข้าง ขวานี่ก็เป็น เป็นแหล่งน้ำที่ขุด ของเขมรนี่จะเน้นเรื่องแหล่งน้ำตรงไปเลย มีบาลายบาลายเรียกสระน้ำเนี่ยคืออโลคยาสารยิ่งใหญ่มากตัวเนี้ย นี่ตกแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับกรมศิลป์ประกาศเป็นโบราณสถานเรียบร้อยแล้วเมื่อก่อนมีวัดอยู่ตรงเนี้ยก็รื้อวัดออกไปก็มีอบต.มาทำเป็นพิพิธภัณฑ์แทนพอเป็นพิพิธภัณฑ์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เก็บเรื่องราวที่ขุดพบ จากกู่สันตรัตมาเก็บรักษาไว้ตรงนี้แต่ส่วนหนึ่งที่เรามีเยอะเอาไปเก็บไว้ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติ นะครับของขอนแก่น ถ้าเราเลี้ยวขวาไปเราก็จะไปที่เมือง นาดูนซึ่งเป็นแหล่งขุดพบ พระสถูปบรรจุพระบรมธาตุนาดูนบรรจุ พระสารีริกธาตุนะครับตรงนั้นก็ก็จะมีลำห้วยกันเอาไว้ ตัว ฝั่งนี้เป็นคนอาศัย ฝั่งที่เราจะเข้านาดูนฝั่งนอกนะก็เป็นที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ เป็นที่ตั้งของ สถูปขุด เจอก็เป็นรูปลักษณะที่เป็นพระบรมธาตุนาดูน อันนี้ก็จะเป็นจุดที่ ที่เป็นตัวตัวเมือง ของจำปาสี พอเมืองจำปาสีมาก็ชัยวรมันก็มาทีหลังอีกก็มาสร้างเรื่อง ความศักดิ์สิทธิ์ก็เรื่องของกู่นี่ครับในที่เรามองเห็นนี่เป็นกู่น้อย พอเวิร์กนี้มีมีกู่ติดกันอยู่สามแห่งด้วยกัน กู่น้อย กู่น้อยก็ถูกบูรณะตกแต่งขึ้นเป็น สถานที่ท่องเที่ยวที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ปากทางในนู้นก็เป็นบ้านใหม่ที่เขามาสร้าง ไม่ถึงร้อยปี นี่คือ กู่น้อย อันนี้ก็มีความตัวเรือนก็เป็นเรือนไม้ มีเสานางเรียงมี อะไรนี่สวยงามเลย มีหินสี เราเลี้ยงผ่านไปดู จริงเราจะไม่เข้าทางนี้นะนี่ทางด้านหลังอาจจะขรุขระนี่เราจะมีทางด้านหน้าเข้า นี่ สวย ก่อนวัดก็อยู่ตรงนี้ก็บดบังนี่ก็ยังไม่รื้อตัวศาลาการเปรียญออกไปตัวนี้ไปลองซูมภาพดู อ่าโอเค อันนี้ก็จบทริปการท่องเที่ยว adventure นครจำปาสีที่เปิดเส้นทางใหม่ นะครับ โดยโดยเฉพาะเรื่องของ ชัยวรมัน ดูธรวดี เห็นล้านช้างเห็นรัตนโกสินทร์แต่เรายังไม่เห็นยุคใหม่ที่ขุดค้นเจอแล้วไปเจอเรื่องของ สถูปแล้วก็สร้างเป็นพุทธสถานเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ ตัวอำเภอ เป็นพุทธมณฑลอีสานชื่อพระบรมธาตุนาดูนเรายังเพิ่งไป นะครับก็ คนเขาก็รู้จักเรื่องพระบรมธาตุนาดูนแล้วแต่ว่าเรื่องที่นำเที่ยวนำชมวันนี้น้อยคนที่จะรู้จักก็เลยถือโอกาสตรงนี้เล่าให้ฟัง เพื่อที่จะเชิญชวนผู้ที่สนใจ ลองมาเส้นทางนี้ดู นะครับก็เป็นเส้นทางที่ น่าสนใจถ้าขากลับเราก็ ตีเข้า เส้นปากทางนาดูนเลี้ยวขวาก็จะไปพยัคฆ์ไปพระธาตุอินแปง ลงไป